คืนนี้ขอให้คุณเปิดเสียงเบาๆ แล้วฟังเรื่องนี้ด้วยใจสงบ เพราะนี่คือหนึ่งในตำนานที่เกิดขึ้นจริง เล่าต่อกันมากกว่า 100 ปี ตำนานของพระพุทธชินราชจำลอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองสุโขทัย พระที่ยกไม่ขึ้น ไม่ว่าคนมากี่สิบคน ไม่ว่าใช้แรงเท่าไหร่ พระก็ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว แต่เมื่อมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาแตะองค์พระ พระกลับยกขึ้นได้ทันทีเหมือนปาฏิหาริย์
พระพุทธชินราช หนึ่งในพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในไทย องค์จริงประดิษฐานอยู่ที่พิษณุโลก ต่อมามีการสร้างองค์จำลอง เพื่ออัญเชิญกลับมายังสุโขทัย ดินแดนกำเนิดศิลปะสุโขทัยอันเรืองรอง ตามจารึกระบุว่า ผู้สร้างได้ตั้งจิตอธิษฐาน ให้พระองค์เป็นหลักเมือง ผู้ปกป้องชาวบ้าน และให้เคลื่อนย้ายได้เฉพาะเมื่อผู้ที่ศรัทธาจริงอยู่ในพิธีเท่านั้น
เมื่อถึงวาระอัญเชิญองค์พระจำลอง ชาวบ้าน 20 คนล้อมรอบฐาน ใช้แรงยกพร้อมกัน แต่พระไม่ขยับเลย คนเพิ่มเป็น 30 ก็ไม่ขยับ เพิ่มเป็น 40 ก็ยังไม่ขยับ เสียงผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ตอนนั้นเหมือนมีพลังบางอย่าง กดพระไว้ ให้ไม่ขยับแม้แต่มิลลิเมตร
สิ่งที่น่าขนลุกคือ ทุกคนเล่าเหมือนกันหมดว่า พระหนักผิดปกติ เหมือนมีน้ำหนักเป็นตัน ชายฉกรรจ์ที่เคยยกพระมาก่อนยังบอกว่า ครั้งนั้นหนักที่สุดในชีวิต พระไม่ขยับจริงๆเหล่าพระในวัดทำพิธีสวด แต่พระก็ยังคงนิ่ง เหมือนไม่ต้องการให้ถูกย้าย จนกระทั่ง มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในพิธี เขาไม่ได้สูงใหญ่ ไม่ได้มีแรงมากเป็นพิเศษ แต่เป็นศิษย์เก่าที่บวชเรียนในวัดนี้ และเคารพองค์พระมากที่สุด เมื่อชายคนนั้นวางมือแตะฐานพระ ทุกคนบอกว่า เหมือนพระเบาขึ้นทันที พอคนเริ่มยกอีกครั้ง พระลอยขึ้นอย่างง่ายดาย เหมือนไม่หนักเลย เพราะหัวใจของเขาตรงกับพระ
มีหลายคำอธิบาย บางคนว่าเป็นปาฏิหาริย์ บางคนว่าเป็นเจ้าที่ไม่ให้ย้าย บางคนเชื่อว่าพระมีวิญญาณคุ้มครอง และจะเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อคนที่ศรัทธาแท้จริงแตะองค์พระ แต่สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ก็คือทำไมคน 40 คนยกไม่ขึ้น แต่มีแค่คนเดียว เปลี่ยนทุกอย่างได้
เรื่องหลวงพ่อสุโขทัยไม่ใช่แค่เรื่องพระยกไม่ขึ้น แต่คือเครื่องเตือนว่าศรัทธาของคนสามารถเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ อาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่อาจเป็นเรื่องของหัวใจ หัวใจที่ผูกกับพระอย่างแท้จริง คืนนี้คุณเชื่อหรือไม่ว่า บางครั้ง พระเลือกคน ไม่ใช่คนเลือกพระ นั่นแหละตำนานองค์พระที่ยกไม่ขึ้น